โยคะยืดเหยียดทั่วร่างนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มจาก Downward Facing Dog นะคะ ก้าวขาขวามาข้างมือขวาค่ะ แล้วส่งขาซ้ายไปด้านหลังค่ะ วางหลังเท้า ซ้าย แล้วยกสะโพกขึ้นนะคะ แบะปลายเท้าออกก็ได้นะคะ ค้างไว้ 1 2 ขยุ้มมือเป็นรูปถ้วย 3 4 5 เอามือจับที่หัวเข่าค่ะ ดึงสะโพกลงไปแล้วผลักหัวเข่าไปด้านข้าง 1 2 3 4 5 ทีนี้ปิดเท้าเข้ามาค่ะ ส่งมือขวาไปด้านหลังค่ะ ยืดอกไป แล้วส่งขา ซ้ายมาค่ะ เตะขาซ้ายยืดใส่มือขวาค่ะ เปิดอกเปิดเท้าขึ้นค่ะ 1 2 3 4 5 ทีนี้เราจะงอข้อศอกขึ้นด้านบนนะคะ เอาเท้ามาหาก้นนะคะ 1 2 3 4 5 คลายค่ะ ตั้งส้นเท้าหลังวางมือยกเข่าลอยขึ้นค่ะ แล้วเราจะขออนุญาตหันก้นนะคะ วางมือไว้ตรงกลางค่ะ หายใจเข้ายกมือซ้ายขึ้นค่ะ 1 2 3 4 5 ปรับเท้าซ้ายหันไปด้านหลังค่ะ หายใจเข้าวาดมือขวาชี้ไปด้านหลังค่ะ 1 2 3 4 5 ยกลำตัวขึ้นเป็น Warrior Two ค่ะ ย่อเข่าลงนะคะ 90 องศา ไม่ยกไหล่ขึ้นนะคะ กดหัวไหล่ให้ห่างหูนะคะ 2 3 4 5 เหยียดขาซ้ายตรงค่ะ หายใจเข้า หายใจออกผลักสะโพกไปด้านขวา จับหน้าแข้งหรือข้อเท้าแล้วยกแขนซ้ายขึ้น 1 2 3 4 5 โอเคค่ะ คลายค่ะ เราจะวางมือไว้ตรงกลางค่ะ แล้วหันหน้าไปทาง อย่างนี้ เอานิ้วชี้เกี่ยวนิ้วโป้งเท้านะคะ หายใจเข้าแล้วพับลำตัวลง 1 2 3 4 5 หายใจเข้าเดินมือไปด้านหน้าค่ะ ปรับเท้าขวาไปทางด้านหน้าค่ะ ตั้งส้นเท้า ยกลำตัวขึ้นเป็น High Lunge ค่ะ เหยียดตัวแล้วย่อเข่าลงไปค่ะ ขาแข็งแรง 1 2 3 4 5 ค่ะ วางมือลงค่ะ หายใจเข้าลากเท้าขวากลับไป สู่ Downward Facing Dog ค่ะ ค้างที่นี่สัก 3-5 รอบลมหายใจค่ะ จะเข้ายกขาซ้ายขึ้น T-leg Dog ค่ะ เข่าซ้ายหลังข้อมือซ้ายค่ะ ถอยขาขวาไปด้านหลังค่ะ เอาปลายเท้าอยู่ที่ข้อมือขวานะคะ แล้วยกลำตัวขึ้นเป็น back bend ก่อนนะคะ 1 2 3 4 5 แล้วเราจะเดินมือไปด้านหน้านะคะ พับลำตัวลงนะคะ 1 2 3 4 5 หายใจเข้าค่อยๆเดินมือกลับขึ้นมาค่ะ ทีนี้เราจะพับเท้าซ้ายเท้าขวาเข้าหาลำตัวนะคะ ส่งมือขวาไปด้านหลังค่ะ ยกปลายเท้าขวาขึ้นมา เราจะจับจากด้านในแบบนี้นะคะ หายใจออกดึงเท้าเข้ามาหาก้น ศอกชี้ขึ้นหาเพดาน 1 2 3 4 5 ค่ะ ต่อที่ mermaid นะคะ ปลายเท้าอยู่ที่ข้อพับศอกเลยนะคะ เตะเท้าออกไปด้านข้างนะคะ ยกมือขึ้น พยายามเตะเท้ายืดขึ้นนะคะ 1 2 3 ถ้า mermaid นะคะ ยิ้มสวยๆ ถ่ายรูปสวย 4 5 คลายค่ะ ก้าวกลับไปด้านหลังเป็น all four position ค่ะ ส่งเราจะทำอีกข้างหนึ่งนะคะ ส่งขาขวาไปหลังข้อมือ ซ้ายค่ะ แล้ววางราบหลังเท้าซ้ายลงค่ะ หายใจเข้ายืดอกทิ้งศีรษะค่ะ แบ็คเบนก่อนเนาะ 2 3 4 5วางมือลงไป เดินเท้าขวามาชิดลำตัวก่อนได้ค่ะ ยกปลายเท้าซ้ายขึ้นมาแล้ว มือจับ ดึงเท้าเข้ามาหาก้นค่ะ 1 2 3 4 5ค่ะ ทีนี้ปลายเท้าอยู่ที่ข้อพับศอกซ้ายค่ะ ยกมือมาจับกัน ยกแขนขึ้นค่ะ ขอให้เตะเท้ายืดนะคะ เอาศีรษะดันข้อมือที่เกี่ยวกันไว้ ด้วยนะ 1 2 3 4 5ค่ะ คลายค่ะ อยู่ในท่า all four นะคะ แล้วนั่งลง นั่งลงด้วยหัวเข่านะคะ มือจับไว้ที่กระเบนเหน็บค่ะ หนีบศอกสองข้างไปทางด้านหลังค่ะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกผลักสะโพกไปด้านหน้าค่ะ ทิ้งศีรษะไปด้านหลัง ถ้าไหวนะคะ ถ้าไหว อันนี้ option แรกนะคะ option 2เอามือจับที่ปลายเท้า ถ้าไหวนะคะ ไม่ไหวไม่ต้องทำเนาะ 1 2 3 4 5 มือจับสะโพกแล้วค่อยๆยกขึ้นมาค่ะ แล้วนั่งลงทับส้นเท้าค่ะ สู่ท่า Child Pose ค่ะ 2 รอบลมหายใจ หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว แล้วเรามาแก้ด้วยท่ากระต่ายนะคะ เมื่อกี้เราทำท่า camel เนาะ ท่าอูฐเนาะ เอามือจับที่ส้นเท้านะคะ แล้วค่อยๆเดิน หน้าผากเข้าหาหัวเข่าค่ะ ปาก กลางกระหม่อมลงที่พื้นเสื่อค่ะ หายใจเข้า หายใจออกยกสะโพกขึ้นค่ะ ค้างไว้ 3 2 1 วางสะโพกลงที่ส้นเท้าค่ะ แล้ว เดินมือไปด้านหน้าค่ะ วางหน้าผากลงที่พื้นค่ะ สู่ท่าชายโพสนะคะ พอแอนหลังแล้วเราต้องคลายด้วยนะคะ ป้องกันอาการเจ็บปวดเนาะ ค้างไว้ 3 2 1 รวมตัวกลับขึ้นมาค่ะ ยังอยู่กันจะไม่เอ่ย เดี๋ยวเรามาคลายด้วยกันนอนแล้วเราจะบิดหัวเข่ากันนิดนึงนะคะ นอนราบเนาะแล้วก็ตั้งชันเข่าสองข้างขึ้น กางแขนสองข้างออกด้านข้าง พอดีของจะติดกำแพงเนาะจะทำแขนเป็นแคนตัดแบบนี้เนาะ ถ้าพื้นที่น้อยก็ทำแบบจอยนะคะหายใจเข้าหายใจออก ทิ้งเข่าไปทางด้าน ขวาค่ะแล้ว หันหน้าไปทางด้านซ้ายหันหน้าไปฝั่งตรงข้ามกับหัวเข่าที่ทิ้งนะคะค้างไว้3 2 1กลับมาตรงกลางค่ะ หายใจเข้าหายใจออกทิ้งเข่าไปทางด้านซ้าย บิดลำตัว มองข้ามหัวไหล่ขวาไปค่ะค้างไว้3 2 1กลับมาตรงกลางค่ะ กอดเข่าชิดอกค่ะ หายใจเข้าหายใจออกยกศีรษะขึ้นหาหัวเข่าค่ะค้างไว้3 2 1แล้วกลิ้งซ้ายกลิ้งขวาค่ะนวดหลังกันนิดนึงเมื่อกี้เราแอนหลังค่อนข้างเยอะ จากท่า หลายๆท่าเนาะ จากท่า นางฟ้าก็ใช้หลังเยอะเหมือนกัน ท่าคาเมลใช้หลังนะคะเราก็กลิ้งซ้ายกลิ้งขวานวดหลังกันนิดนึงนะคะแล้วค่อยๆตะแคงตัวยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยทุกคน ยังอยู่กับเจอไหมเอ่ย โอเควันนี้ สวัสดี FC ค่ะวันนี้ครูแอบมาเร็วนิดนึง <laughs> ทันไหมเอ่ย ทันตอนจบพอดีใช่ไหม มาเจอกันใหม่อีกทีไลฟ์หน้านะคะอย่าลืมว่าโยคะบำบัดวินัยคือสิ่งสำคัญนะคะบ๊ายบายค่ะ